ทุกคนคือเราดูวิดีโอตอนนี้เราดูเป็นเรื่องปกติคุณดูผมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติถูกปะไม่ว่าจะเป็นดูใน YouTube ดูในสตรีมมิ่งหรือว่าคุณจะโหลดมาดูที่บ้านไฟล์แบบ เอ็ม เค วี เอ็ม พี โฟร์ ใช่ไหมมันก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่า encoding แบบ เอช สองหกสี่ เอช สองหกห้า เอ วี วัน นั่นนู่นนี่เวลาที่เขาแบบประกาศสเปคมือถือหรือประกาศแบบสเปคคอมว่ามันมี encoding แบบนั้นแบบนี้ support ซึ่งมันเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้จะมารวบตึงให้ฟังว่าทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไรเนี่ยนะครับจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงถึงมาถึงเรื่องนี้ได้เพราะว่า ผมทำงานในวงการคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็ทุกซอฟต์แวร์ที่ทำกับวิดีโอไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งแบบเนี้ยที่คุณเห็นภาพผมไลฟ์อยู่ตอนนี้หรือที่คุณดูย้อนหลังแล้วคุณเห็น YouTube มันส่งเป็น stream ไปให้คุณทีละท่อนทีละท่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันจะมีวิธีการตัดวิดีโอเข้ารหัสแล้วก็ย่อขนาดให้เล็กลงแล้วก็ส่งเป็นท่อนๆไปให้คุณนะครับซึ่งส่วนใหญ่ในโลกแล้วเนี่ยนะครับจะใช้ library หนึ่งที่เรียกว่า FFmpeg นะครับ FFmpeg Fast Forward MPEG ซึ่งเป็น Open Source ไว้ทุกคน เนี่ยสมมติว่าคุณอยากจะเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมอะไรก็ตามที่ process วิดีโอต่างๆเนี่ยคุณต้องไปใช้ library นี้แน่เลยเพราะว่ามันมันดีมากสามารถที่จะเปลี่ยนวิดีโอจาก format นั้นเป็น format นี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำสตรีมมิ่งก็ได้นะครับที่คุณดู YouTube อยู่ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าใช้ FFmpeg อยู่หลังบ้านก็คือผมส่งภาพไปเสร็จปั๊บ FFmpeg ทำการเข้ารหัส encode ปั๊บเสร็จแล้วก็ส่งไปให้คุณเป็นบิตเป็นบิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับตัว library เนี้ย run วงการวิดีโอของโลกใบนี้ซึ่งเป็นฟรีซอฟต์แวร์นะครับเป็น Open Source ผมไม่อยากทำเรื่องนี้เพราะว่าผมเจอมันบ่อยมากเลยแล้วผมก็สงสัยว่า ทำได้ยังไงวะแต่ว่าพอไปอ่านมาแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องดราม่าของชาวอ่า developer เอาเป็นว่าทุกคนทราบว่า FFmpeg เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันแต่เราจะไม่เล่าเรื่อง FFmpeg แล้วในวันนี้เราจะมาเล่าว่า ไอ้วิดีโอที่เราดูอยู่ตอนเนี้ยอ่า encoding ต่างๆทำไมมันมีเยอะแยะเหลือเกินจะมาเล่าให้ฟังถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับสมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆมีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิกมีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับและผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆและขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ
คอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับร้านเคส สี่สองห้า degree ที่มีเคส เอส ยี่สิบห้า ครบทุกสไตล์ให้เลือกสรรใครอยากได้เคสสวยๆ ก็นี่เลยครับเคสเมดเคสสเปซนะครับ หรือถ้าใครอยากได้น่ารักนะแชท iFace หรือถ้าพวกนายเนี่ยเป็นแบบเท่ๆในแชท Pelican ยู เอ จี เหมาะหรือถ้าใครอยากได้อะไรใหม่ๆ ก็นี่เลย Nat Geo ตอนเนี้ยเขามีลด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งเคสและฟิล์มของ เอส ยี่สิบห้า ไปใช้กันด้วยนะ
ต้องถามก่อนอันดับแรกก็คือวิดีโอคืออะไรโอ้โห ดีปะเหมือนคำถามปรัชญาวิดีโอคืออะไรแชท มันก็คือภาพที่เล่นต่อกันหลายๆเฟรมในเวลาหนึ่งวินาทีก็อาจจะมีตั้งแต่ยี่สิบสี่เฟรมต่อวินาทีสามสิบเฟรมหกสิบเฟรมใช่ไหมอย่างตอนนี้หกสิบเฟรมที่คุณเห็นกันอยู่เนี่ยหกสิบเฟรมต่อวินาทีก็คือภาพนิ่งหกสิบภาพต่อหนึ่งวิ เวลาที่กล้องมันถ่ายมาเนี่ยมันก็ถ่ายมาเป็นเฟรม เสร็จแล้วมันก็เอามารวมกันนั่นแหละ แล้วก็ส่งเป็นไฟล์วิดีโอไปให้คุณใช่ไหมทีนี้ไอ้ภาพที่มันถ่ายมาเนี่ยจริงๆแล้วความละเอียดมันสูงมาก แต่ว่าในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะแบบโหลดคลิปหนึ่งทีนึงนะคุณดูคลิปผมเนี่ยอ๋อคุณต้องใช้เน็ตห้ากิกใช่ป่ะ เพราะว่าไฟล์วิดีโอตัวที่มันเป็น raw ที่เป็นภาพอ่ะมันใหญ่ คุณก็อยากจะลดขนาดลงใช่ไหมเขาทำยังไงก็จะมีวิธีการในการย่อขนาดวิดีโอ แต่ว่าย่อแล้วเนี่ยมันก็มีย่อ สอง แบบอีก มีย่อแบบ lossless ก็คือพอย่อแล้วขยายออกมาความละเอียดเท่าเดิมกับย่อแบบ lossy หรือว่าเรายอมสูญเสียรายละเอียดนิดหน่อย เพื่อที่จะให้ขนาดไฟล์มันเล็กลงใช่ไหมซึ่งนี่ก็หลักการเดียวกันกับภาพ JPEG ทุกคนก็คืออย่างนี้ สมมติว่าเฟรมเฟรมหนึ่งอ่ะอย่างไอไอไอตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยที่เป็นไม้เนี่ยมันมีสีคล้ายๆกันถูกปะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกทีละพิกเซลว่าเฮ้ยจุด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 เนี้ยเป็นสีพิกเซลเท่านี้ถูกปะเราสามารถกรุ๊ปมันเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นบล็อกบล็อกแทนที่จะมาทำทีละหนึ่งพิกเซลเราก็ทำเป็นขนาดสักสี่คูณสี่พิกเซลหรือแปดคูณแปดพิกเซลใช่ปะแล้วก็กรุ๊ปให้มันเป็นสีเดียวกัน มันก็จะแบบว่าพอดูหยีตาดูก็อ๋ออดูพอดูเรื่องอยู่นี่ ไม่จำเป็นต้องมาชัดเป๊ะขนาดนั้นถูกปะแต่ว่ามัน save เนื้อที่ต่อเฟรมได้เยอะ ขนาดของวิดีโอก็เลยลดลงอ่าไอการทำแบบนี้เนี่ยก็เขาเรียกกันว่า encoding ใช่ไหมหรือการการเข้าละเข้ารหัสไหมว่าภาษาไทย มันก็จะมีวิธีการ encode หลายวิธี ซึ่งแต่ละวิธีมันก็ใช้หลักการวิธีการต่างกัน ไอ้วิธีการเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะออกมาถูกออกมาเป็นมาตรฐานไว้ทุกคน ตอนนี้ที่นิยมส่วนใหญ่ยังที่ยังนิยมอยู่ก็คือมาตรฐานที่เรียกว่า เอช สองหกสี่ ทุกคน เอช สองหกสี่ เนี่ยก็ใช้กันมานาน แล้วก็ support ในทุก device ที่เราใช้ support หมายความว่าไง ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าผมจะมา encode วิดีโอแบบเนี้ยตอนที่คุณดูอ่ะคุณก็จะต้องมาถอดข้อความที่ผม encode อ่ะออกมาเป็นวิดีโอ ก็คือ decode อาจจะมีคนส่ง encode ส่งเข้าไป คุณรับไอ้ก้อนนี้มา แล้วก็มา decode ไอ้ข้อมูลแบบนี้มันคือภาพแบบไหนก็ต้องมาแตกออกมาเป็นภาพใช่ปะซึ่งไอ้การ encode กับ decode เนี่ยใช้เวลาและใช้คณิตศาสตร์เป็นอย่างมากใช่ไหมเพราะมันต้องคำนวณพิกเซลคำนวณสีนั่นนู่นนี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าคอมไม่แรงเนี่ยมันก็จะ encode ช้าแล้วก็ decode ช้าอ่าเหมือนตอนคุณ render วิดีโอก็คือการ encode ใช่ปะแล้วก็ตอนที่คุณเปิดวิดีโอขึ้นมาเนี่ยคือการ decode ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้พลังในการคำนวณเยอะวิดีโอคุณก็จะกระตุกเพราะว่ามันคำนวณไม่ทันถอดเฟรมไม่ทันอ่าประมาณนี้ เอช สองหกสี่ เนี่ยก็เป็นวิธีที่นิยม แล้วก็มีฮาร์ดแวร์ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยการจะ decode วิดีโอเนี่ยคุณจะต้องมานั่งบวกเลขในซอฟต์แวร์แบบว่าเอ้ยทำอย่างนี้เอาอันนั้นบวกอันนี้อันนี้คูณนั้นซื้อแตกออกมาใช่ป่ะแต่ว่าในสมัยใหม่เนี่ยเขาบอกว่าทำอย่างนั้นมันช้าเว้ยทำในซอฟต์แวร์มันช้าเขาเลยมีในชิปมือถือคุณเนี่ยหรือในชิปคอมพิวเตอร์คุณเนี่ยหรือในชิปการ์ดจอคุณเนี่ยมันจะมีหน่วยพิเศษที่เอาไว้เพื่อทำการ encode แล้วก็ decode วิดีโอโดยอัตโนมัติ แบบว่าคุณแค่ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วมันออกมาเป็นวิดีโอให้เลยเออแบบไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ดให้มันคำนวณอะไรยาก เอาข้อมูลที่ encode มายัดเข้าไป output ออกมาเป็นวิดีโอได้เลย แบบ real time ใช่ปะเพราะว่ามันถูกทำมาในฮาร์ดแวร์ในซิลิคอน ก็เลยทำให้ เอช สองหกสี่ เนี่ยเป็นที่นิยมเพราะว่าไอ ชิปต่างๆ ที่มีขายในปัจจุบันเนี่ย support เรื่องนี้พวกนี้หมด เวลาที่เราดูวิดีโอเนี่ยคอมก็จะไม่ร้อนอีกต่อไปว่าเราไม่ต้องมาคำนวณในซอฟต์แวร์แล้วเรามีอุปกรณ์พิเศษในการ decode ใช่ปะทีนี้ไออุปกรณ์พิเศษเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะ encode กับ decode ด้วย format ใด ก็มีมาตรฐานใหม่ออกมาทุกคน มาตรฐานใหม่เนี่ยก็คือ เอช สองหกห้า อ่า เอช สองหกห้า เนี่ยเขาบอกว่ามันชัดกว่าเดิมอีก มันถึงว่ามันบีบอัดไฟล์ได้มากกว่าเดิมอีก หรือถ้าเกิดว่าที่ bitrate เท่ากันมันชัดกว่า เพราะว่ามันมีอัลกอริทึมใหม่มาอุ้ยใหม่กว่าดีกว่าเร็วกว่า ทุกคนก็ต้องหันกลับไปใช้ใช่ไหมคำตอบก็คือจริง ๆ แล้วอย่างใน Windows เนี่ยยังเล่นไฟล์ เอช สองหกห้า ไม่ได้ ต้องเล่าให้ฟังก่อน ก็คือสมมุติว่าคุณเอาไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ มา ใน เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยจริง ๆ มันคือเรียกว่าคอนเทนเนอร์เว้ย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นวิดีโอที่ encode มา ซึ่ง encode แบบใดเนี่ยมันก็จะเขียนไว้ว่าเราเป็น เอ็ม พี โฟร์ แต่ข้างในวิดีโอเรา encode มาแบบ เอช สองหกสี่ หรือเราเป็น เอ็ม พี โฟร์ เหมือนกัน แต่ข้างในของเรา encode มาเป็น เอช สองหกห้า ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี decoder ของ เอช สองหกห้า แล้วคุณเปิดไฟล์ คุณก็จะเปิดไม่ได้ อ่านไม่เป็น เอช สองหกสี่ เนี่ยมันแพร่หลายก็คือทุกคนสามารถ decode เอช สองหกสี่ ได้ แต่พอเป็น เอช สองหกห้า ปั๊บ มันยังไม่แพร่หลายเท่าที่ควร คุณก็จะเล่นวิดีโอไม่ได้ บางทีคุณโหลดวิดีโอมาเปิดไม่ได้ แล้วมันบอกว่าไม่มี codec อันเนี้ยเรื่องเนี้ย แล้วทีนี้เราต้องทำยังไงทำไม เอช สองหกห้า ที่บอกว่าดีกว่า แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้กันสักที ก็ต้องบอกว่าเพราะว่ามันมีค่าลิขสิทธิ์ไว้ทุกคน สมมติว่าซอฟต์แวร์ที่ใครก็ตามที่เอา เอช สองหกห้า ไปใช้เนี่ยจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับองค์กรเจ้าของลิขสิทธิ์เออ เอช สองหกสี่ เนี่ยมันฟรีเว้ยแต่ เอช สองหกห้า เนี่ยต้องจ่ายตังค์ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบ Open Source ใช้ใช้คนเดียวใช้กันเองเนี่ยคุณเขียนซอฟต์แวร์มา encode decode ใช้เองไม่ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดคุณจะขายซอฟต์แวร์ที่มีวิดีโอ เอช สองหกห้า decoder เมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องจ่ายตังค์จ่ายตังค์ใครเขาถาม โอ้ ตัวสิทธิบัตรถือกันอยู่ สอง คน คุณต้องจ่ายตังค์ทั้ง สอง บริษัท เพื่อที่จะให้คุณสามารถ decode เอช สองหกห้า ได้ โอ้ มันก็เลยไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควร ตอนนี้ใน Windows เองเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมโหลดไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ มา แล้วมันเป็นเอ่อ encode แบบ เอช สองหกห้า หรือ เอช อี วี ซี นะครับ แล้วผมพยายามจะเปิดไฟล์วิดีโอเนี่ย Windows จะบอกว่าเปิดไม่ได้ถ้าคุณไม่จ่ายตังค์เรา นี่ไง ผมไม่ได้ล้อเล่น เนี่ยขึ้นแบบนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณพยายามจะเปิดจริง ๆ แล้วอ่ะ เปิดได้แต่คุณต้องจ่ายตังค์หน่อย ศูนย์จุดเก้าเก้า เออ เปิดได้เปิดได้ แต่ช่วยเราจ่ายค่าลิขสิทธิ์ที ใช่ปะซึ่งถึงแม้ว่าตัวชิปเอง ตัวตัวสมมติคุณซื้อชิป เอ เอ็ม ดี มา แล้วในในตัวชิปอ่ะมีตัว Video Encode Decoder ที่ support ทั้ง เอช สองหกห้า และ เอช สองหกสี่ นะ ตัวฮาร์ดแวร์สามารถทำได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ Windows Windows บอกเฮ้ยคุณต้องจ่ายค่า license ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้อ่ะก็คือเราเราต้องไปจ่ายเงินให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นี้ด้วย เออ ดังนั้นเราไม่ได้เก็บไว้นะ เราแค่อำนวยความสะดวกให้คุณเฉยๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ เอช สองหกห้า อ่า ซึ่งก็จริงๆก็ เอช สองหกห้า มันภาพมันชัดกว่าจริงเว้ยแชทดีจริง แต่ว่าก็นั่นแหละครับ นี่คือ codec อ่ะ เอช สองหกสี่ ก็เลยเป็นที่ popular แต่มันเก่าแล้วนะ เอช สองหกสี่ มันหลายปีแล้ว เกือบ สิบ ปีแล้วจำไม่ผิด แล้วทำยังไงเราจะได้ทั้งของดีแล้วก็ฟรีด้วย ไอ้ทุกคนก็ต้องบอกว่ามันมีมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า เอ วี วัน ใช่ไหม codec ใหม่ เอ วี วัน ตัวนี้เป็น Open Source ที่เขาบอกว่า เอ้ย ตัวเทียบเทียบ เอช สองหกห้า ได้เลยเรื่องคุณภาพของจริงนะครับ มันดีมากเลย bitrate เท่ากันความชัดเกือบเทียบ เอช สองหกห้า ได้แต่ฟรี Open Source ทุกคนใช้ได้หมดอ่ะคนก็เลยแห่กันไปใช้ เอ วี วัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ในสายวิดีโอเนี่ยเขาคิดว่า เอ วี วัน กับ เอช สองหกห้า อะไรชัดกว่า เพราะว่าทางฝั่ง เอช สองหกห้า ก็จะบอก เอ วี วัน กระจอก ภาพเละเป็นวุ้นเลยเฮ้ย encode ไม่ได้เรื่องของฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ เอ วี วัน ก็บอกว่า เฮ้ยมึง ถ้าเกิดว่ามึงเซตถูกต้องเวลา encode อะภาพมันชัดเทียบกันได้เลยใช่ปะก็แล้วแต่แต่ว่าเล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่ อีก format หนึ่งก็คือ วี พี ไนน์ ล่ะ วี พี ไนน์ ใช่ไหม วี พี ไนน์ นี่ก็ Open Source เหมือนกันปะอ่า royalty free นะครับ คิดค้นโดย Web WebM อ่า WebM เนี่ยก็คือจะเอาไว้ใช้ในการทำทำแบบเว็บไซต์ ไอ้พวก codec พวก วี พี ไนน์ เอ วี วัน อะไรเงี้ยมันคือ codec แต่ว่านามสกุลไฟล์อ่ะคือสิ่งที่เรียกว่าคอนเทนเนอร์ซึ่งคอนเทนเนอร์เนี้ยมันสามารถที่จะ support ได้หลาย codec สมมุติว่า เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยเป็นนามสกุลไฟล์คือคอนเทนเนอร์สามารถ support ได้ทั้ง เอช สองหกสี่ เอช สองหกห้า WebM เนี่ยก็เป็นอีกคอนเทนเนอร์หนึ่งก็เป็นนามสกุลไฟล์นามสกุลหนึ่งอ่า .mov ของ Apple QuickTime MOV ก็ support เอช สองหกสี่ เอช สองหกห้า นั้นไอตัวนามสกุลไฟล์เนี่ยต้องแยกออกจาก codec ประมาณนี้แล้วกัน ผมทำงานสายเบื้องหลังชอบ เอช สองหกห้า อันนี้ใช้จริงๆแค่ เอช สองหกสี่ กับ ProRes เออถามว่ามันต่างกันไหม คนในสายวิดีโอก็คงต้องคุยกัน ผมอ่ะเป็นสายเทคนิคที่อาจจะไม่รู้เรื่องความชัดของของวิดีโออะไรอย่างนั้น แต่ว่าเราเข้าใจเรื่องอัลกอริทึมว่ามันมันทำงานยังไง แล้วก็รู้สึกว่าเออเว้ยแม่งเท่ดี อ่ะโอเค ทีนี้กลับมาที่ FFmpeg หน่อย เขาบอกว่า FFmpeg เนี่ยเป็นตัวที่ Open Source แล้วก็สามารถที่จะ encode และก็ decode วิดีโอได้ในทุก format ทุก format เลยนะ ทีนี้มันก็มีแบบไอ้ วี พี ไนน์ เนี่ยใช่ไหมไอ้ codec เนี่ยเขียนโดย Google ป่ะ WebM เนี่ยนำโดย Google มั้งแล้ว วี พี ไนน์ เนี่ยก็คือเหมือน Google คิดขึ้นมาเว้ย codec นี้นะ ก็วิดีโอ encode decode อะไรก็ว่ากันไป FFmpeg เนี่ยซึ่งเป็น library open source เนี่ยก็อยากจะทำ encode decode วี พี ไนน์ ด้วย ก็เขียนขึ้นมาใหม่ของตัวเอง โดยที่ไม่ใช่เจ้าของ codec หรอก แต่ว่าพอเทียบประสิทธิภาพในการ encode กับ decode แล้วอะ FFmpeg encode วิดีโอ วี พี ไนน์ ได้เร็วกว่า library ของ Google เอง เฮ้ย คือไอคนใน FFmpeg เนี่ยนะ ต้องบอกเลยว่าแม่งมีแต่คนบ้า คือนั่ง reverse engineer codec แล้วก็มานั่ง optimize ว่าทำยังไงจะเร็วกว่าไปนั่งเขียนโค้ดยันลงไปยัน assembly เพื่อที่จะแบบ speed up อะไรบางอย่าง คือกลายเป็นว่า FFmpeg อ่ะแม่งทำได้เร็วกว่าเจ้าของ เออ ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ในวันนี้ เพราะว่าทุกอย่างที่เป็นวิดีโอที่คุณเห็นในอินเทอร์เน็ต ผมคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ library นี้ แล้วก็ถูก maintain โดยคนแค่กลุ่มหนึ่งเท่านั้น แล้วทุกอย่างฟรี เออ นั่นแหละครับ จบเลย อ่ะ ตัดจบเหมือนหนังละครไทย What กูช่องเทคไงมึง ใช่ป่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องนี่ครับเอ่อซอฟต์แวร์ในการเข้ารหัสวิดีโอครับ สมกับเป็นช่องเทคจริง ๆ นี่คือช่องเทคไงคุณคุณบอกโอ้ในอาร์มเดี๋ยวนี้ไม่ไม่พูดเรื่อง tech เลยนะ นี่ไง tech ทุกคนมีเรื่องเมาส์อีกแล้ว เพิ่งรับข่าววันนี้ทำอภัยโทษอัลบริดจ์คุณคุ้นชื่อนี้ไหม คุณอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าผมบอกว่าเขาคือเจ้าของเว็บ Silk Road ล่ะ ที่เราเล่าเรื่องกันไปอ่ะทำบอกว่าอภัยโทษออกมาแล้วจ้า เขากลับมาแล้ว อันนี้วิกิอัปเดตยังเนี่ย นี่ไง pardon by โดนัลด์ทรัมป์ <laughs> วันนี้เลยเนี่ยวันนี้ โย่ unconditional pardon นะครับพ้นผิดทุกข้อกล่าวหาเอาตามนั้นแล้วกันนะตามนั้นแล้วกัน ดีไหมดีไหม พอไหว